อย่างอะโทมี่ของเราก็มีมาตรฐานเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือระบบคำนวณรายวัน ระบบนี้เป็นระบบที่ใช้คำนวณว่า วันนี้ได้ยอดขายและกำไรเท่าไหร่ทำให้บริษัทของเราสามารถรู้ยอดในแต่ละวันได้ หรือจะดูยอดของแต่ละช่วงเวลาก็ยังได้ ระบบนี้เป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อรับประกันว่า จะไม่มีใครต้องมานั่งรอขอเงินที่บริษัท ถึงแม้ว่าบริษัทจะปิดตัววันนี้ก็ตาม เรียกว่าเป็นระบบที่สร้างขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนเกิดความเสียหาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม อะโทมี่ก็ยังมีโอกาสที่จะเจ๊งได้ หากอะไรครับ หากทุกคนเอาแต่ใช้บัตรเครดิตมารูดซื้อสินค้าทีละหลายหมื่นบาท เพื่อเอาไปกักตุนเอายอด สมมติเดือนนี้รูดบัตรซื้อของไป จากนั้นก็ผ่อนรายเดือนเอา พอเดือนถัดไปเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมา สมมติยอดที่เรารูดไปได้ค่าคอมมิชชั่นออกมาประมาณเท่านี้ แต่ถ้าเดือนหน้าอยากได้ค่าคอมมิชชั่นอีกเราก็ต้องรูดอีกถูกไหมครับ เพราะมันไม่ได้รูดทีเดียวแล้วได้ตลอด หรือบางทีอาจจะให้ downline ช่วยกันรูดซื้อ สมมุติว่าเราก็รูด downline ก็รูด พอคนใหม่มาก็ให้รูดอีก รูดไปเรื่อยๆ พากันรูดไป พวกคุณว่าทำแบบนี้จะรอดไหมครับ ไม่รอดหรอกครับ สุดท้ายยอดก็ต้องตก จากยอดขายที่กำลังขึ้นก็ตกพรวด สุดท้ายก็เจ๊ง เพราะแบบนี้แหละครับบริษัทอื่นๆเขาถึงได้เจ๊งกัน แต่ถ้าของดีราคาถูก อันนู้นอันนี้เราก็ซื้อใช้อยู่แล้ว ซื้อทีเดือนละ 3-4 พัน คิดว่าเดือนหน้าจะซื้ออีกไหมครับ ซื้อใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะของดีราคาถูก พอของหมดก็ต้องซื้อใหม่สิ ธุรกิจอะโทมี่ก็คือธุรกิจที่รวบรวมคนที่ซื้อสินค้าเพื่อไปใช้นั่นแหละครับ แล้วเราควรท้าทายตัวเองยังไง ให้เราตั้งเป้าไปเลยว่าเราจะสร้าง 50 ครอบครัวที่ซื้อสินค้าใช้เดือนละ 3,000 บาท จากนั้นช่วง 3 เดือน 6 เดือน เราก็มุ่งสร้างครอบครัว ที่จะซื้อสินค้าของอะโทมี่ใช้ทุกเดือนไปเลย จะกี่สิบครอบครัวก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องตั้งเป้าหมายและพุ่งชนมันให้ได้ สมมติว่าเดือนหนึ่งคุณสร้างขึ้นมาทั้งสองสายได้สายละ 50 ครอบครัว แค่นี้คุณก็เป็น Auto Sales Master ได้แล้ว คุณต้องตั้งเป้าหมายว่าในแต่ละเดือน คุณจะต้องได้ค่าคอมมิชชั่นเดือนละเท่าไหร่ แล้วพอได้เดือนแรกมามันก็จะทำให้คุณมีไฟที่จะทำงานเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น แล้วพอคุณขยันทำไปเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นวันละ 2,000 ก็ได้ เพราะแบบนี้ผมถึงอยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่ถ้าใครจะมาทำธุรกิจด้วยการรูดบัตรเพื่อซื้อของไปตุนเอายอด การทำแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าการทำธุรกิจหรอกนะครับ แต่พวกคุณต้องใช้วิธีลองซื้อใช้เองก่อน จากนั้นซื้อใช้ต่อเพราะว่าชอบ พอซื้อใช้ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มบอกต่อคนอื่นๆ พอคนนี้ชอบก็ซื้อใช้ไปเรื่อยๆ คนนั้นชอบก็ซื้อใช้ไปเรื่อยๆ ถ้าหากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดกลุ่มผู้บริโภคที่ซื้อใช้จริงขึ้นมา ซึ่งเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปด้วย มีใครคนไหนได้รับความเสียหายไหมครับ ไม่มีถูกไหม เพียงแต่คุณทำตามกฎระเบียบ คุณก็ประสบความสำเร็จได้แล้วครับ